ทุกคนคะวันนี้ค่ะ IG น้อง LISA มันมีปัญหาอีกแล้วนะ คือจะบอกงี้นะคะว่าตั้งแต่ช่วงก่อนวันเกิดน้องจนหลังวันเกิดน้องเรื่อยมาจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ย เอาจริงๆยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นต่อวันมันไม่เคยต่ำกว่า ห้าหมื่น เลย แล้วก็ยิ่งช่วงปลายเดือนเมษาบางวันที่ยอดมัน แปดหมื่น เก้าหมื่น บางวันทะลุแสนเลยด้วยซ้ำก็มี ก็เลยรู้ว่าวันนี้เนี่ยมันมันผิดปกติจริงๆนะคะ ถ้าเมื่อวานเราเห็นยอดผู้ติดตามอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ล้าน มาวันนี้มันไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะ เหตุก็เพราะว่า IG น้องมันมีปัญหาจริงๆนั่นแหละ รู้สึกว่ายอดจะขึ้นมา เอาจริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่ถึง หนึ่งหมื่น คนด้วยซ้ำ แล้วก็มี Account ในทวิตสรุปสถิติต่อวันของทั้งสี่สาว ซึ่งน้องโรเซ่ น้องเจนนี่ พี่จีซูยอดก็เพิ่มขึ้นตามปกติเลยนะคะ หลายหมื่น แต่ของน้องลิซ่าเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่ เก้าพัน กว่าคนเท่านั้น ซึ่งอันนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้แอดก็ไม่มีหลักฐานชัวร์ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ระบบ IG มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าไม่งั้นสามสาวที่เหลือก็น่าจะเป็นกันหมดถูกไหม เห็นบางท่านนะคะก็บอกว่ามันมาจากบุคคลที่ไม่หวังดีกับน้อง กดรายงาน Account ของน้องจนมันมีปัญหานั่นแหละ ทำให้ยอด engagement แล้วก็ยอดติดตามต่างๆมันหยุดชะงัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยแฟนๆของน้องลิซ่าก็ได้มีการช่วยกันทวิตแจ้งเรื่องนี้นะคะกับทางบัญชี Instagram แล้วนะ ให้เขาแบบเอ่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องนี้หรือว่าช่วยดู Account ของน้องกันหน่อย แต่แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาเป็นปกติได้เมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆอ่ะใจเราอยากให้ทุกคนไปช่วยกันกด save ภาพของน้องนะคะ ไปคอมเมนต์แต่ละโพสต์ของน้อง หรือว่าแชร์โพสต์น้องทาง IG เพื่อที่มันจะได้ boost ให้ยอด engagement มันเพิ่มมากขึ้นอะยังไงก็แฟนน้องลิสมามาช่วยกันนะคะ รูปไหนที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ก็ไปกดหัวใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกรักน้อง เอาสักคนละหนึ่งคอมเมนต์ต่อโพสต์ก็ได้นะคะ มันจะได้แบบเออเพิ่มเป็นการช่วยเพิ่มให้แบบยอด engagement หรือยอดอะไรมันมันเพิ่มมามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจนะ ว่าวิธีนี้มันจะช่วยไหม แต่ว่ายังไงก็ทำดีกว่านะคะอ๋อแล้วก็แอดฝากโหวตงานหนึ่งด้วยนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยค่ะจาก King Choice แอดเข้าไปโหวตมาละกับรายการ Female K-pop Idol Dancer Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องลิสของพวกเรายังขึ้นนำเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะ หลักการเหมือนเดิมเลยค่ะ ครั้งนี้กดลูกศรสีเขียวได้สามครั้งนะ อันนี้แอดลองโหวตดูมันกดได้สามครั้งให้กับน้องลิซ่าแล้วก็กดลูกศรสีแดงที่คู่แข่ง แต่ว่าตอนที่แอดกดเนี่ยมันยังกดไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร โดยจะปิดโหวตนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ แต่จากประสบการณ์มันน่าจะปิดตอนประมาณวันที่หนึ่งมิถุนายน น่าจะเวลาประมาณบ่ายโมงอะค่ะ อะไรประมาณนี้อะยังไงเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์โหวตไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะคะ